สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หลังจากที่วันพุธลาวพัฒนาออกผลมานะครับออกมาอะไรนะครับออกมาที่ สี่ หนึ่ง เก้า หก แปด หนึ่ง นะครับสามตัวบนหก แปด หนึ่งนะครับสองตัวล่างเก้า หกนะครับ อันนี้คือตัวเลขที่ออกผลวันพุธนะครับของลาวพัฒนานะครับ ไปดูตัวเลขที่ทางช่องลงให้นะที่ลงให้ไว้นะครับ มันก็มีตัวที่ออกรางวัลอยู่ก็คือหก เก้า เก้า หกนะครับตัวนี้มันยังไม่มีทิศทางนะครับ ก็เป็นว่าก็ได้หนึ่งคู่นะครับเก้า หก หก เก้านะครับมี นะครับ ในคลิปที่หนึ่งนี้มีนะครับถือว่าเข้านะครับ ทีนี้ ในคลิปที่สองที่เอามาให้อีกวินมาให้อีกนะครับ มันก็มีตัวที่ไฮไลท์ไปเลยนะครับวงไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชุดมีหก เก้า เก้า หกนะครับ มีหก เก้า เก้า หกก็ เป็นชุดชนเดียวกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งผมคาดว่ามันจะเป็นล่างมันมาเป็นบนเสียตัวนี้มันเป็นล่างนะครับหก เก้า เก้า หกนี่เป็นล่าง มันก็มีคู่หนึ่งอยู่นะครับหนึ่งนี้เป็นหนึ่งมีแปดมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่แต่ผมว่าเป็นล่างก็เลยวางไว้ร้อยพัน หลักร้อยก็เข้านะครับหลักร้อยนี่หกเป็นหก นะครับ หลักร้อยเป็นหกสูตรหลักร้อยห้า หก เจ็ด แปด เก้าคิดว่าจะมาสองตัวมาสามตัวเลยนะครับมีหก เก้า มีแปดมาด้วยนะครับมีแปดก็มาด้วย อ่าก็ น่าติดตามสูตรสูตรหลักร้อยน่าติดตามถึงมันไม่มา อ่ามันมาอยู่นะครับถึงมันบางทีมันก็เป็นบนคู่บนนะครับก็ไม่เป็นไรเวลาหลุดไปมันก็เป็นคู่บนมีสองตัว เข้าสองตัวดีค่อนข้างดีก็จะจับให้ อีกครั้งหนึ่งนะก็ประมาณเดิมที่จับไปให้นะครับนี่หก เก้ามี นะครับตัวชนสี่ หก เจ็ด ก็ หกเด่นมา ตัวชนมาที่หกชนสามตัวนับสี่ หก เจ็ดนะครับ มาที่หก เป็นหก เก้านะครับ ตัวชอบมากที่สุดก็มีเจ็ดนี่แหละสี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ดเลยนะตัวชอบไฮไลท์ไว้ แต่ก็มีวงกลมหก เก้าอยู่นะครับติดเก้าเพราะว่าตัวที่มันชนชนอะไรชนวิ่งรูด นี่ชนวิ่งรูดนี้ นะครับมันเป็น เก้า หก แปด หนึ่ง นี่ มีคู่นะครับตัววิ่งรูดวันนี้ได้คู่ได้เก้า หกนี่แหละหก เก้าอยู่ใกล้กันนี่แหละนะครับ อันนี้ก็หก เก้าตัวชนเลยมาตัวชนเลยนะครับ อันนี้เจ็ด สี่ก็มาตัวชนโอ้ไม่ใช่อันนี้เจ็ด หก เจ็ดกับสี่มาคนละอันนี้มาตัวชนเลยหก เก้า เก้า หกนี่ มาเป็นตัวชนเลยก็รอตามอีกนะครับสูตรนี้อ่ะหลายสูตรเข้านะครับวันนี้ วันที่เข้ามันก็เข้าไปเยอะแยะเลยนะครับ สูตรนี้ก็เข้านะครับอ่าสูตรนี้แหละที่เอามาจับเป็นวินนะครับหนึ่งกับสองนี้สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองวินกันได้หก เก้า นะครับถ้าเอาสูตรพวกนี้อีกไปใส่อีกนะครับนี่ได้หนึ่งอีกนะครับแปด หนึ่งก็จะมีคู่อีกคู่หนึ่งอย่างนี้เป็นบนนะครับได้หก เก้า หก แปด หนึ่งมาเป็นบนล่างเลยนะครับสูตร สูตรคู่นี้แหละสูตรนี้แหละที่เอามาอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองที่ประกบกันเอามานะครับ เอามาหกตัวอัน งวดวันศุกร์ก็จะได้น่าจะได้หกตัวอีกเหมือนเดิมนะครับก็รอดูก่อนนะครับว่าทำแล้วมันจะได้ยังไงนะครับ เอาวันนี้ก็เอาสูตรนี้ลงให้ก่อนนะครับสูตรนี้ สูตรนี้เป็นสูตรอะไรมายังไง นะครับสูตรนี้นะครับหลักพันสองครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยหนึ่งครั้งก็ได้เท่ากับสอง เก้า สิบแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้า นี่มาอะไรนี่ สี่ หกบวกหนึ่งนะครับอ่าไม่ใช่บวกหนึ่งบวกสอง ก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง เก้า หนึ่ง สอง อีกสูตรหนึ่งผมเอาหลักแสนนะครับหลักแสนบวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งก็จะเป็นห้า ห้า เจ็ด เก้าอ่า จับสองอันนี้ประกบกัน นะครับถ้ามันชนกันมันก็ชนที่เก้าตัวเดียว นะตัวชนตัวชนในนี้ งวดก่อนเจ็ดชนไม่มานะครับเจ็ดชนไม่มามัน มันก็ชนมาตัวอื่นนั่นแหละนะครับเอาวันนี้ ชนที่เก้าจบกบคู่ให้แล้วนะครับเก้า หนึ่ง สองกับห้า เจ็ด เก้านะครับเก้า หนึ่ง สองกับห้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง สองกับห้า เจ็ด เก้า เราไปดูเด่นตัวไหน เก้า หนึ่ง สองกับห้า เจ็ด เก้า เอาวิ่งรูดมาใส่ก่อนดีกว่านะครับเอาวิ่งรูดมาใส่ก่อนดีกว่าอ่าวิ่งรูด วิ่งรูดวันนี้วันศุกร์ได้อะไรนะครับวันศุกร์ ฝั่งนี้ได้อะไรฝั่งนี้ได้ศูนย์ ศูนย์ต่อไปจะเป็นสอง เจ็ด แปด อีกฝั่งฝั่งที่เราจะเอาได้อะไรได้ห้า ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด ศูนย์นะครับ เอาห้า หก เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด มันมีอะไรติดอยู่นี้นะครับในสูตรนี้ก็จะมีห้า มีเจ็ด มีห้ามีเจ็ดนะครับก็เหลืออยู่ เหลืออยู่ หกตัวหกชุดถ้าชุดนี้เข้านะครับ ถ้าวิ่งรูดยังเข้าอยู่นะครับเข้าเป็นชุดประกบกันนี่ห้าหกเจ็ดนะครับมันก็จะได้ห้ากับเจ็ดเป็นตัวเด่น ห้ากับเจ็ดเป็นตัวเด่นเก้าไม่เด่นในนี้ไม่มีในนี้นะครับ เก้าไม่มีในนี้ เก้าไม่มีในนี้ก็ไม่ยากแล้วก็อยู่นี้แหละนะครับทีนี้ ก็เอาหมดทุกตัว เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง มันมีอะไรอีกในนี้นะครับในวิ่งรูดตัวที่มันชนกันงวดก่อนมันมาหกเก้านี่ ตัวฝั่งนี้มีด้วยนะครับมันก็จะมีเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดกับศูนย์มันไม่มีศูนย์ อ้าวเจ็ดมีแล้ว อีกฝั่งหนึ่งมี สองมีแปดอ้าวมีสองนะครับมีสองนี่ ก็จะเป็นสองเจ็ด สองห้า สองเจ็ดสองห้า สองเจ็ดสองห้าอ้าวมีคู่ได้นี้เด่นที่สุดถ้าดูวิ่งรูดนะครับถ้าเอาวิ่งรูด มันจับเข้าคู่คือห้าหกเจ็ดหนึ่งมาคู่กับนี่นะครับมาคู่กับศูนย์ สอง เจ็ด แปด ตัวชนที่สองอ่าศูนย์กับเจ็ด เอามาประกบสองกับแปดได้ด้วยนะครับมันก็จะมีสองตัวเดียวที่ชนกันอยู่นี้นะครับแปดก็ไม่มี นะครับแปดก็ไม่มี เพราะเจ็ดกับห้ามันชนแล้วนะครับก็เหลือสองตัวเดียวอ้าวก็เป็นว่าสอง ห้า สอง เจ็ด นะครับในเบื้องต้นก็จะเป็นเด่นตัวนี้นะครับเป็นเด่นตัวนี้ เป็นเด่นตัวนี้ และงวดที่ผ่านมานะครับ สิบหน่วยบนผมมันก็เข้าเต็มๆอยู่นะ สิบหน่วยบนเข้าเต็มๆเอาไปดูสิบ อ่านี่สิบหน่วยบน มันหลุดมาก็เลยเขียนเลขเจ็ดไปหน้ามันตัวที่มันหลุดมากวนก่อนนะครับ ก็มาที่แปดนะครับนี่แปด มาที่แปด ชนสิบตัวเดียวคือแปดนี้เลย นะครับ และวันจะถึงนี้ด้วยได้อะไรก็ได้สี่ นะครับ แสนคูณหมื่น อ่าแสนคูณหมื่นสี่หนึ่งเป็นสี่คูณนะครับไปที่บวกสี่หนึ่งเป็นสี่ได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป็นหลักสิบนะครับหลักหน่วย หลักหน่วย งวดที่งวดที่ผ่านมาบอกแปดหนึ่งได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หนึ่งมานะครับหลังจากที่หลุดไปงวดหนึ่ง หลุดไปเป็นตัวที่หก อ่าตัวที่เจ็ดนะครับ อ่าให้มันหลุดหน่อยก็ดีนะครับหลุดไปก็มานะครับมาแล้วจะมาต่อไหมนะขอสัก สองสามงวดนะครับต่อเนื่องนะครับ ก็สี่ ได้อะไรครับได้ร้อยบวกสิบนะครับหกบวกแปดก็เป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถ้าเราเอาชุดนี้มาจับนะครับเอาชุดนี้มาจับมันจะได้อะไรเด่นนะครับ มันจะได้อะไรเด่นสองไม่มีหลักสิบไม่มีสองนะครับหลักสิบไม่มีสอง หลักสิบอยู่ในนี้ถ้ามันชนกันมีแค่เก้าตัวเดียวนะครับชนกับตรงนี้มีเก้าตัวเดียวสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะมีเก้าตัวเดียว หลักหน่วย หลักหน่วยมันจะมีห้ามีเจ็ดมีเก้านะชนทั้งหมดอยู่นะครับห้า เจ็ด เก้า ก็จะมีนี้ด้วย เก้า เก้าด้วยนะครับ ก็ ตัวเด่นจะให้เพิ่มขึ้นถ้าไปจับสิบหน่วยบนนะครับก็จะเด่นเป็นที่เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า นะครับ อ่า ก็ จับไปที่สี่คู่เด่นนะครับสี่คู่เด่น จับไปสี่คู่เด่นเก้า ห้า เก้า เจ็ด หลักสิบหลักสิบเจ็ดมีไหมมี ห้า เก้า เก้า ห้าด้วยนะครับเจ็ด ห้า ห้า เจ็ดด้วยอ่าเก้า เจ็ด เจ็ด เก้าด้วยเป็นการไปกลับนะครับเป็นไปกลับแต่ว่า หนึ่ง ห้า หลักสิบมันมีหลักหน่วยมีห้ามีเจ็ดอยู่ นะครับแต่หนึ่งมันไม่มี สองไม่มี นะสองไม่มี ที่มันชนหลักก็มีสามตัวนะครับ เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับ ก็ตัวนี้มันไม่ชนหลักแต่ว่าชนที่ ชนที่วิ่งรูดนะครับชนที่วิ่งรูด ชนที่วิ่งรูดไม่แน่ถ้าวิ่งรูดไม่อาจจะไม่จับคู่ไม่เข้านะครับแต่มันก็ได้ อาจจะได้เจ็ดหรือห้าแล้ว ถ้ามันได้เจ็ดหรือห้าแล้วมีห้ากับเจ็ดแล้วนะครับมันไม่เข้ามันเข้าตัวเด่นตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเก้า เจ็ดแหละ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ห้า ห้า เก้านะสวยเลขสวยนะครับตัวเลขสวยชอบเลยคู่นี้นะครับ อ่ะก็ คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับรายละเอียดรออีกคลิปหนึ่งนะครับก็ลงให้ประมาณสองคลิปนี่แหละนะครับ สิบหน่วยหลักสิบหลักหน่วยให้ดูแล้วนะครับเหลือ เหลือวินเด่นนะครับเหลือวินเด่น ตัวที่จะมาประกบอีกวินเด่นตัวไหนก็วินเด่นชุดนี้นะครับวินเด่นชุดนี้ เหลือเลขชุดเหลือเลขชุดหนึ่งนะครับก็ เหลือชุดนี้ นะครับชุดนี้ หนึ่ง สอง สามสูตรนะครับสามสูตร ที่มันเข้าประจำนะครับที่มันเข้าประจำ มันหลุดมาหนึ่งงวดก็มาเข้าอันนี้ก็เข้ามานะครับนี่เข้าสามตัวนะครับ เข้าบนเข้าบนบนเจ็ดศูนย์นี่บนสี่สองล่างเก้าเจ็ดบนบนล่าง แปดเจ็ดล่าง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 มาบน นะครับ ล่าสุดมาบนล่างนะมาบนล่าง แล้วงวดต่อไปจะมาแบบไหนจะมาต่อแบบไหนนะครับ ก็มั่นใจว่าสูตรนี้มานะครับมั่นใจว่าสูตรนี้มาแต่สูตรนี้ประกบคู่จะเข้าหรือไม่นะครับมันก็หลังๆมาก็เข้าดีอยู่นะครับเข้าได้อยู่นะครับก็ คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ฝาก ฝากคำเตือนก่อนนะครับก่อนสรุปก่อนจบนะครับ ก็โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ